เจ้าเนื้อหัวทรงคงพอพระทัยในชัยชนะของทหารไทยมาก ถึงได้ตรัสได้ข้าส่งมังทู มังอนันต์และสมิงพัตเบิด ลงไปอยู่หัวเมืองลายทางคอยจ่ายเสบียงทหารในทหารไทยตลอดทางกลับศรีอยุธยา เรียกว่าให้กองทัพของพระองค์เนี่ยได้อิ่มสบายท้องไปจนถึงบ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
ข้าต้องขอขอบคุณมากท่านพญาเกียรติอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พญารามด้วย ที่ช่วยเป็นธุระให้ตามรับสั่ง
คงจะทรงเห็นว่าตลอดเส้นทางกลับไทยมีครัวมอญอาศัยอยู่มากละมั้ง พระองค์จึงให้เราสองคนจัดการ เพราะเมืองแคลงก็อยู่ติดชายแดนเป็นเมืองเก่าของเราสองคนมาก่อนเหมือนกัน
แล้วพระองค์จะเสด็จกลับเมื่อไหร่
ก็คิดว่าคงอีก 2-3 วันคงจะพร้อมนะ แต่ใจจริงของข้าแล้วเนี่ย ข้าอยากจะกลับไปให้ทันเข้าพรรษาที่โน่น ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงนะถ้ามาต้องฟันเลยใช่ป่ะ
ฟันอย่างเดียว
ฟัน
ท่าทางคนของพระองค์เนี่ยคงจะเมาซะแล้ว
ปล่อยเขาไปเถอะ นานๆจะได้มีงานเลี้ยงอย่างนี้สักทีนึง
ทราบว่า พระองค์ทรงโปรดน้ำจันทร์มากเหมือนกันใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
อ๋อก็ดื่มบ้างนะ แต่จะเอาประโยชน์เอาตรงที่มันเป็นยาบำรุงกำลัง ข้าน่ะกินเหล้า แต่ไม่เคยถูกเหล้ากินอย่างพวกนั้น
งั้นข้ามีเหล้ารามันรสดีดี อยากจะให้ลองเสวยดู เรายังมีเหล้าใช่ไหม
ใช่สิ ข้าเก็บไว้นานซะจนลืมเลยเดี๋ยวจะเอามาให้
เป็นแน่นอนแล้ว
อ้าวคุณพระ เหล้าของคุณพระนี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะกินแล้วมันชัก อยากจะออกศึกไปฟันกับศัตรูให้มันตายทุกวันทุกวันเลยจริงหรือเปล่า
รู้สึกว่าพวกทหารของท่านดีใจกันมากนะที่รบชนะพวกเมืองคังได้
พวกเขามีกำลังใจเพิ่มขึ้น แล้วก็ไอ้กำลังใจนี่แหละ จะทำให้พวกเขาพร้อมที่จะสู้ศึกหนักภายหน้า
นี่นะ ข้าจะบอกนะ ใครมาฟันกับข้านะข้าไม่เคยสนใจเลย แต่ตอนนี้ไม่ไหวละ ศรีธรรมรัตน์ ลุกขึ้นมา
ไหนล่ะ ไหนมา
มาทางนี้นะ
ไหน
เดินดีๆเดินดิ อ้าว คุณภาคครับ เดี๋ยวขอยืมใต้ถุนบ้านให้เพื่อนกับผมนอนหน่อยนะครับ
เชิญตามสบายเลย
ไอ้ผมมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน บาย
เชิญเลย นี่คือหลานสาวของข้าเองชื่อมณีจันทร์ มณีจันทร์นี่คือพระองค์ดำแห่งอยุธยาไงล่ะ
ขอจงทรงพระเจริญเพคะ
ข้าเคยได้ข่าวว่าพญาเกียรติมีหลานสาว แต่นึกไม่ถึงว่า จะสวยขนาดนี้
มาช่วยท่านเสด็จหนี องค์ดำมีรับสั่งมาถึงท่านเจ้า
ว่าไงนะ
ให้รวบรวมไทยใหญ่ให้เข้มแข็ง ให้ต้านหงสาให้ได้ และอวยพร ขอให้เป็นอิสระโดยเร็ว
พระองค์ช่วยชีวิตข้าไว้ และยังทรงช่วยชาวไทยใหญ่ทั้งปวงอีกด้วย
นี่ เร็วเข้าเถอะรีบไป
หม่อมฉันเคยได้ยินกิตติศัพท์ของพระองค์ เมื่อครั้งยังประทับอยู่หงสาคราวก่อน ทราบว่าทรงเก่งเรื่องเพลงอาวุธมากยิ่งกว่าเจ้านายหงสารุ่นเดียวกันทั้งหมด
ก็ไม่ใช่เก่งหรอก เพียงแต่ข้าตั้งใจที่จะฝึกฝนให้มากกว่าคนอื่นเท่านั้น แม้กระทั่งตอนนี้ข้าก็ยังไม่เลิกฝึก
ทรงเอาพระทัยใส่แต่เรื่องรบราฆ่าฟันเท่านั้นเหรอเพคะ
ตอนเสียกรุง คนไทยฝีมือดีต้องตายไปมาก ที่หายสาบสูญก็กระจัดกระจายกันไปนับไม่ถ้วน ควรที่คนไทยรุ่นใหม่ทุกคน ก็ต้องฝึกฝนตัวเองไว้ไม่ใช่เหรอ
นับว่าทหารไทยโชคดีมากนะเพคะ ที่มีนักรบอย่างพระองค์เป็นผู้นำ
แต่ข้าคิดว่าข้าโชคดีมากกว่า ที่ได้ทหารกล้าอย่างพวกเขามาเป็นกำลัง อ๋อ เดี๋ยวข้าขอตัวเดียวนะ
เพคะ
เป็นไง
เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ
ดีมาก งั้นพวกเจ้าก็ไปกินเหล้าต่อแล้วกันยังไม่เมาไม่ใช่เหรอ
พระเจ้าค่ะ